dhl bulky คืออะไร ใช้ตอนไหนถึงคุ้มที่สุด ไปดูกันเลยครับ dhl bulky นะครับเป็นขนส่งที่ร่วมมือกับ Shopee นะครับในการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งมีค่าจัดส่งเริ่มต้นเนี่ยสองร้อยบาทนะครับแพงกว่าขนส่งทั่วไปถึงสี่เท่านะครับเราเลยต้องมาดูกันนะครับว่าเราจำเป็นต้องใช้ไหมใช้ตอนไหนถึงคุ้มที่สุดนะครับผมเราไปดูกันเลยในยุคนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเนี่ยก็หันมาขายของออนไลน์กันมากขึ้นนะครับและหลายคนนะครับอาจจะมีสินค้าอยู่ในมือนะครับขนาดใหญ่อาจจะคิดไปเองนะครับว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องใช้ขนส่งที่รองรับสินค้าขนาดใหญ่บางครั้งอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมอย่างผมเนี่ยขายจักรยานนะครับมันก็ดูเป็นสินค้าชิ้นใหญ่เนาะและผมก็โง่นะครับไปใช้ dhl bulky ครับซึ่งโดนค่าส่งไปเกือบ สามพัน นะครับก็ถ้าใครยังไม่เคยฟังเรื่องราวนี้นะครับก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะครับผมจริงๆแล้วจักรยานผมเนี่ยสามารถใช้ขนส่งแบบธรรมดาได้ซึ่งผมอาจจะโดนแค่ห้าสิบบาทนะครับและสินค้าเพื่อนๆก็อาจจะเป็นเหมือนผมเหมือนกันวันนี้ผมก็เลยมีสองข้อครับให้เพื่อนๆเช็คนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยในมือเนี่ยจำเป็นต้องใช้ dhl bulky หรือเปล่านะถ้าเราไม่จำเป็นเราจะได้ประหยัดค่าส่งกันนะครับข้อแรกนะครับเราต้องดูก่อนครับว่าสินค้าของเราเนี่ยมีน้ำหนักเกินยี่สิบกิโลหรือเปล่าอ่ะถ้าเกินยี่สิบกิโลเนี่ยขนส่งธรรมดาเขาไม่รับอยู่แล้วครับเราก็เลือกเป็น dhl bulky ได้เลยแต่ถ้าสมมติสินค้าเราน้ำหนักไม่ถึงยี่สิบกิโลเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ bulky ได้นะครับแต่เราต้องมาดูข้อที่สองก่อนเลยข้อที่สองนะครับเรามาดูที่ขนาดครับขนส่งทั่วไปนะครับจะรองรับขนาดกว้างยาวสูงด้านละไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับและรวมกันสามด้านนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรถ้าสินค้าเรานะครับอ่ะหนักไม่เกินยี่สิบกิโลและและบวกกันไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ละด้านไม่เกินหนึ่งร้อยเซนก็สามารถใช้ขนส่งธรรมดาได้เลยจะได้ประหยัดค่าส่งไปนะครับแต่ถ้าสินค้าเพื่อนๆเนี่ยมีด้านไหนด้านหนึ่งที่ยาวกว่าหนึ่งร้อยเซนนะครับหรือว่ารวมกันแล้วเนี่ยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะเราก็ต้องมาใช้ dhl bulky แล้วแหละก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีเช็คง่ายๆนะครับสองข้อนะครับว่าเราจำเป็นต้องใช้ bulky ไหมจะได้ประหยัดค่าส่งไม่ต้องจ่ายค่าส่งเกินความจำเป็นนะครับเสียดายตังค์เนาะยุคนี้ก็ save เงินไว้ก็ดีกว่านะครับผม
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะเริ่มใช้ dhl bulky แล้วนะครับและอยากจะเสียค่าส่งแบบคุ้มค่าครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผมจะได้ไม่ต้องโดนค่าจัดส่งนะครับเกือบ สามพัน บาทแบบผมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับและเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ